กระบอกไล่นกขนาดสองนิ้วนะครับ เป็นขนาดเดียวกับที่ผมทำกระบอกไล่นกแบบที่ว่าใช้เชื้อเพลิงเป็นเมทิลแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ลองดัดแปลงนะครับใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊สนะครับยังไม่ได้ลองเลยสักครั้งนะ เดี๋ยวลองจุดดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ มันต้องมีการออกแบบ ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ดังมาก ขี้หูสะเทือนกันที หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ โอ้ หนึ่ง สอง สามสี่ สนั่นมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ สะใจจริงๆ กระบอกไล่นกขนาด สองนิ้ว นะครับ ใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊สนะครับ ตะกี้ลองทดสอบใช้เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สแล้วนะครับทีนี้จะลองเปลี่ยนมาใช้เมทิลแอลกอฮอล์บ้างนะครับ โอ้ตะกี้เสียงดังมากเลยนะ บังเอิญว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยเครื่องที่ถ่ายเนี่ยมันมันอัดเสียงได้ไม่สมจริงเลยครับเสียงเบามากแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยของจริงเนี่ยดังจริงครับดังมากเลย อันนี้ผมพ่นแค่ห้าครั้งนะ ช้าไปหน่อยระเหยไปแล้ว พ่นแค่ห้าครั้งก็เท่ากับ แบบแบบแบบที่ใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียว ระเหย หัวสเปรย์ไม่ค่อย work หัวสเปรย์ไม่ฟุ้งนะ หัวสเปรย์ไม่ฟุ้งครับหัวสเปรย์น่าจะเสียแล้ว ตะกี้ลองใช้เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สแล้วนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยน ลองใช้เชื้อเพลิงที่เป็นเมทิลแอลกอฮอล์บ้างนะครับ อันนี้คือกระบอกไล่นกขนาดสองนิ้วนะครับ ที่ใช้งาน ได้ทั้งแก๊สนะครับและเมทิลแอลกอฮอล์นะ
ทำอะไรกิน ทำอะไรกินนะยาย
ดังอยู่เนาะ
ทำอะไรกิน
ดังดัง ดังแต่ไมค์ของมือถือนี่แหละมันจะอัดได้เต็มที่ไหม ถ้าอัดได้สมจริงได้เต็มที่ก็จะจะรับรู้ได้ว่ามันดังนะครับ ตะกี้ใช้ขวดสเปรย์อีกขวดนึงนะครับที่มันพ่นไม่เป็นละอองนะมันเหมือนจะผิดปกติแล้วมันเป็นเส้นๆนะครับ ก็ลองพ่นแล้วมันก็เลยไม่ไม่จุดไม่ติดนะครับ ทีนี้วิธีเช็ค นะครับว่าหัวสเปรย์ใช้งานได้ไหมลองกดดูนะครับว่ามันฟุ้งไหมมันต้องฟุ้งนะจำเป็นต้องฟุ้งนะครับถ้าไม่ฟุ้งจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ พ่นห้าครั้งนะ ดังนะครับดังใช้งานได้นะครับ สรุปว่าอ่าตัวนี้นะครับ กระบอกไล่นกแบบท่อ PVC ขนาดสองนิ้วนะครับ รุ่นที่ออกแบบมาสำหรับให้ใช้งานได้ทั้งแก๊สและเมทิลแอลกอฮอล์นะ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะเดี๋ยวอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ